Audio Jungle. Audio Jungle.
ลำบากลำบน เธอจึงไปหาคนดีกว่า ถึงฉันจะจนแต่ฉันก็ทุ่มเท เธอกลับเทไปหาคนอื่น
โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข โดยโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะของเรานะคะ ได้มีการดูแลปรับปรุง และซ่อมแซมห้องน้ำอย่างเป็นสม่ำเสมอ เพื่อให้พร้อมสำหรับการใช้งาน โดยมีหลักการปฏิบัติตามหลัก ห้าสอดังนี้ค่ะ
สอที่หนึ่งสะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราแห้งสะอาด ไม่มีน้ำขัง มีถังขยะรองรับขยะมูลฝอย ทุกห้องมีการทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันค่ะ
ข้อที่สองสะดวก ห้องน้ำของเรามีการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานปลอดภัย มีพื้นที่ใช้สอยที่สะดวกสบาย ประตูสามารถล็อกกลอนได้ค่ะ
สอที่สาม สบาย การระบายอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นอับ มีป้ายชายหญิง วางในตำแหน่งที่ดูง่าย และมีการติดตั้งกระจกที่เหมาะสมค่ะ
สบาย สอที่สี่สุขาลักษณะ ห้องน้ำไม่ลื่น สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพที่ดี มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ และอุปกรณ์ทำความสะอาดจัดอยู่ในที่ที่เหมาะสมค่ะ
สอที่ห้า สวยงาม มีการตกแต่งภายในและภายนอกอย่างสวยงามและเหมาะสมค่ะ
และหลังจากการที่เราได้เข้าใช้ห้องน้ำแล้วนะคะ จึงทำให้รู้สึกดีและมีความสุขมากๆ เนื่องจากโรงเรียนของเรานั้นได้เห็นถึงความสำคัญของมาตรฐานด้านความสะอาดและความปลอดภัย ตามหลักนโยบายสุขาดีมีความสุข ส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ จึงทำให้นักเรียนอย่างเรานั้นได้เข้าใช้ห้องน้ำที่มีทั้งความสะอาดและความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ขอขอบคุณค่ะ